โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมมิสเตอร์สอน Channel นะครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็จะมา cover เพลงอีกตามเคยนะตามที่ผมเคย cover ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่า บ่ายโมงนะครับทุกคนบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองประมาณนี้นะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมจะมา cover เพลงของพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับทุกคน พี่เบิ้ลปทุมราชเป็นเพลงอ่าเป็นเพลงเก่าแล้วนะเพลงนานแล้ว ชื่อเพลงว่าอ่า ไม่เคยลืมเพื่อนนะทุกคน ผลงานเพลงนี้ก็ผมเคยฟังหลายๆรอบนะทุกคนแต่ว่ายังไม่เคย cover ไงผมก็เลย จะมา cover แบบสดๆให้ทุกคนรู้นะครับทุกคนว่าจะ ฮาจะตลกจะว่าจะเพราะก็ไม่เพราะนะครับทุกคนจะตลกก็ไม่ตลกนะปานปานกลางนะทุกคนนะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องมิสเตอร์สอน Channel นะครับ ไปดูการ cover เพลง นี้เลยครับ นี่ผมก็จะใช้อันนี้ หนีบห้องที่ห้านะครับทุกคน ผมชอบหนีบเพราะว่าเสียงมันใสดี อ่ะไปฟังกันเลยนะ จะผ่านมานานแค่ไหน เราไม่เคยลืมเรื่องราว ไม่เคยลืมเพื่อนสาวและเพื่อนสาย ยังคงคิดถึงเสมอแม้ว่าเราต้องห่างไกล พวกเธออยู่ที่ไหนจงได้ฟัง อยู่ที่ไหนคือเพื่อนเก่าแม้ว่าวันเวลาเปลี่ยน บางคนมีรายเดียนก็ต้องทำงาน เราก็เป็นอีกหนึ่งคน เคยพลาดพังเรื่องวันวาน อยู่แบบสนุกสนานไม่สนใจ ดิน บอกเลยว่าการศึกษา ไม่มีคำว่าสาย กลับมาเริ่มใหม่ได้อีกครั้ง เพื่อนมอต้นนะมอปลาย คิดถึงเธอเสมอ ถึงไม่ได้เจอกันแสน นาน จบมาแล้วเราแยกย้ายจะอยู่ที่ไหนคือเพื่อนกัน ยังจดจำทุกวันเพื่อนไม่เคยเก่า ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน จงเปิดฟังเพลงสันแต่ง มันอาจจะเป็นแสงนำพาพวกเรา กลับมาพบกันอีกครั้ง กลับมารื้อฟื้นเรื่องเก่า เรายังมีเราไม่เคยลืมกัน เพื่อนมอต้นและมอปลาย คิดถึงเธอเสมอ ถึงไม่ได้เจอกันแสนนาน จบมาแล้วเราแยกย้าย จะอยู่ที่ไหนก็เพื่อนกัน ยังจดจำทุกวันเพื่อนไม่เคย เก่า เรายังมีเรา ไม่เคยลืมเพื่อน โอเคครับทุกคนนี่ก็จบไปแล้วครับสำหรับผลงานเพลงไม่เคยลืมเพื่อนอ่าก็หมายเพลงนี้ก็ดีนะครับทุกคนเนาะ ทำให้อ่ากับผมเนี่ยคิดถึง วันเก่าๆคิดถึงเพื่อนเก่าๆนะอยากไปหาเพื่อนอยากกลับไปตอนเราเรียนนะทุกคนสนุกดีนะตอนนั้นมีเพื่อนใช่ไหมครับเพลงนี้เขาก็แต่งมา เข้ากับชีวิตตัวจริงของคนนะครับทุกคนนะ ของพี่เบิ้ลนะครับทุกคน เป็นเพลงของพี่เบิ้ลซึ่งว่าเขาแต่งไล่ความหมายดีมากเลยครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็บ๊ายบาย